คุณแม่เอายาดมมาให้น้องรวยหน่อยเร็ว น้องรวยเป็นลมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูน้องรวยกันนะ ดูวะ อีกแล้ว นี่นะครับ สาเหตุที่ หลังน้องรวยเป็นแผลนะครับ เห็นไหมฮะ ลูกไก่มันชอบไปจิกน้องรวยนะฮะ นี่นะครับ นี่ ไอ้รวยก็ ไม่ตื่นนะครับ นอนแบบลืมตัวเลยนะครับ ไก่เหยียบมันก็ไม่สนใจนะครับ ไปดูมันทำไมมัน ทำไมมันไม่ตื่นครับ เป็นลมแล้วเปล่าน่ะฮัลโหล น้องรวยน่าจะเป็นลมครับ แดดแรงนะครับ เออ ไม่สนใจแล้ว ไอ้รวย ไก่จะกินไส้กินพุงแล้วน่ะ <laughs> ดู เฮ้ย ไก่จะกินตับแล้วน่ะรวย ไม่สนใจเฮ้ย นอนแบบโอ้โห อะไรของมันน่ะฮะ ไม่หายละแผล บางทีเกือบจะหายแล้ว กลับมาแดงเหมือนเดิมครับ ดูเลือด เลือดสาดแล้วน่ะ เป็นลมแล้วเปล่าน่ะฮัลโหล คุณแม่เอายาดมมาให้น้องรวยหน่อยเร็ว น้องรวยเป็นลมแล้ว ยังมีชีวิตหรือเปล่าน่ะ รวย ไก่จิกหลังแล้วน่ะ รวย เสียรวย รวย ยังมีชีวิตป่ะน่ะ ไอ้รวย เฮ้ย ได้ยินเปล่าฮัลโหล ไอ้หมู อ้วน ไก่จิกหลังแล้วน่ะ เฮ้ย ไอ้รวยไก่จิกหลังแล้ว เฮ้ย ไอ้รวย อะไรของมันอะ รวย เป็นไร เป็นลมเหรอ ฮะไก่เหยียบหลังหมดแล้วน่ะ เนี่ย โอ้เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ปาดชิโช เลือดสาดเลย หัว มันยังไม่ตื่นนะครับ บริการอย่างดีครับ ดูว่ามีเขี้ยวแล้วเนี่ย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 มีเขี้ยวแล้ว